เลขเสน่ห์แรงเสริมรักจัดเต็ม ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในราศีของท่านนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<coughs> สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะฮะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะฮะ
ครับ
เช่นเคยวันนี้ผมอาจารย์แบงค์นะครับมากับอาจารย์ซันของเราเนาะวันนี้เราสองคนรับทำหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการนะฮะ
ครับ ครับ
เอาละครับอาจารย์ตอนหัวข้อนะครับคลิปเปิดหัวกันอาจารย์บอกว่า
ครับ
เลขเสน่ห์แรงเสริมรักแบบจัดเต็มเลยโอ้โหนะครับน่าสนใจคุณผู้ชมนะฮะเอ้าเรามาดูกันซิว่าเป็นยังไงบ้างอาจารย์
ครับ ครับก็ถือว่าผมมาให้ แชร์ความรู้จากสถิติในเรื่องของตัวเลขละกันนะครับในวันนี้ในเรื่องของความรักที่แบบจะเป็นความรักแบบแนวเสน่ห์ละกัน
ครับ อืมครับอาจารย์
ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพลังงานตัวเลขเนี่ยไม่ได้ใช้แค่ในเรื่องของเลขโทรศัพท์
ครับ
ใช้ในด้านต่างๆอื่นๆมากมายพลังงานตัวเลขแค่แทนมาจากเรื่องของดวงดาว
อ่าฮะ อืมครับ
สีอักษรตัวเลขทิศ อาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแทนพลังงานจักรวาลแทนพลังงานดวงดาวที่สื่อมายังโลกใบนี้
ครับอาจารย์ อ๋อนะครับ
ตัวเลขเป็นหนึ่งในหลายๆสิ่งเท่านั้นนะครับอ่ะโอเคทีนี้แต่ทีนี้เรามาพูดกันว่าตัวเลขใดบ้างนะครับเมื่อ
ครับ อืม ครับอาจารย์
อาจจะไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ฟังนะครับแบบนี้เนาะแต่เนี้ยมันคือเป็นการวิเคราะห์และเป็นส่วนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในวิชาเลขศาสตร์ที่ผมสอนอยู่ก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนว่าตัวเลขใดล่ะที่มันมีผลในเรื่องของเสน่ห์บ้างดวงดาวอะไรล่ะที่มีดวงดาวใดล่ะที่มีผลในเรื่องของเสน่ห์ในเรื่องของ
ครับ ที่ส่งผลเรื่องเสน่ห์
ใช่ดึงดูดอ่ะเหมือนอาจารย์แบงค์จะต้องการให้ผู้หญิงคนนี้ชอบเนี่ยมันเกิดจากผลของดวงดาวอะไรบ้างที่มาปฏิสัมพันธ์ต่ออาจารย์แบงค์กับผู้หญิงคนนั้น
ครับอาจารย์ อ่าฮะ อืม ครับ อ๋ออาจารย์เริ่มอยากรู้แล้ว
นะครับ
<laughs> ครับผม
มีดาวพระราหูคือเลข8
เลข8นะครับเลข8 เลย
เลข8 เนี่ยหมายถึงความรุ่มหลงความเขาเรียกว่าความงมงายกล้าออกนอกกรอบกล้าทำในสิ่งที่คนปกติอาจจะลังเลไม่กล้าทำกล้าคิดนะเขาอาจจะคิดแต่ว่าไม่ได้เลข8เป็นเงาพระราหูเป็นเงาเป็นเงาดำเป็นเงาทะมึนสามารถกระตุ้นจิตใจของอาจารย์แบงค์หรือคนอื่นให้รู้สึกนึกคิดที่ออกมาจากนอกกรอบได้เช่นอาจารย์แบงค์ชอบคนนี้
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับอาจารย์
ฉันชอบจังเลยมันอาจจะมองในเรื่องของสรีระมองในเรื่องของความสวยงามมองในเรื่องของทางเพศเนี่ยเลข8เป็นตัวกระตุ้นเรื่องเหล่านี้
อ่า อ๋อครับอืม
เห็นไหมครับเพราะนั้นเวลาเรามองแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายนั้น กล้ามใหญ่ผู้หญิงคนนี้ เขาเรียกว่ามีหน้าอกมีเอวมีอะไรอย่างนี้นี่คือเลข8ทำงาน
ครับ อ๋
เลข8 ทำงานเห็นไหมครับซึ่งเลข8เนี่ยมันจะไปกระตุ้นสมองชั้นในสมองมนุษย์เนี่ยมี3ชั้นสมองสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมีแค่2ชั้น
ครับคุณผู้ชมครับ ครับอาจารย์
คือมีสมองชั้นในสุดคือสมองที่สัตว์เลื้อยคลานส่วนใหญ่มีนะครับก็คือ
ครับ
กินขี้จุดจุดจุดแล้วก็นอน
แล้วก็นอน <laughs> ครับอาจารย์
ผสมพันธุ์แล้วก็นอนอะไรพวกนี้เขาจะคิดแค่ตรงนี้สมองชั้นกลางสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นสุนัขมีเห็นไหมครับ
ครับอาจารย์
หมายถึงอะไรครับความรักความผูกพันเห็นไหมแม่สุนัขรักลูกสุนัข
อืมครับ
อะไรอย่างนี้นะครับแต่เขายังไม่มีศีลธรรมจรรยาบรรณนะ
ครับอาจารย์
เขายังไม่เลือก ผัวเขาเมียใคร
อ่าฮะ
นี่คือสมองชั้นกลางที่มนุษย์ก็มีแล้วส่วนสมองชั้นนอกที่มีแต่สัตว์ประเสริฐคือมนุษย์มีเท่านั้นคือเป็นสมองชั้นที่บางที่สุดเพราะเพิ่งเกิดมาไม่กี่ พันปีไม่กี่ล้านปีเท่านั้นเองเป็นสมองชั้นที่กระทบกระเทือนง่ายสุดคือคุณธรรมจริยธรรมศาสนา
ครับ อ่า
มนุษย์จึงเป็นสัตว์ประเสริฐจากสมองชั้นนอกสุดเห็นไหมครับแต่เรื่องความรุ่มหลงความรักเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสมองชั้นในสุดกับสมองชั้นกลางชั้นในสุดคือแนวเกี่ยวกับเรื่องของเดรัจฉานเลยคือไม่สนใจเห็นไหมพวกที่สามารถข่มขืนคนได้อะไรคนได้ก็เพราะว่าสมองชั้นในสุดเขาทำงานหนักสมองชั้นกลางชั้นนอกเขาไม่ทำงาน
ครับอาจารย์ ครับ ครับ อืมครับอาจารย์
เห็นไหมครับนี่มันคือในเรื่องของสมองด้วยซึ่งดวงดาวเนี่ยเมื่อผมเรียนเรื่องดวงดาวกับสมองมาผสมผสานกันรวมทั้งเรื่องโลจิกของตัวเลขทำให้มีความรู้อย่างเด่นชัดเลยว่ามันมีผลต่อดวงชะตาจริงการที่เราจะกระตุ้นให้แรงเสน่ห์ให้แรงคือเลข 8 ใช่เลข8ที่พูดคือพระราหูเห็นไหมครับ
ครับ เลข8เลยใช่ไหมอาจารย์ ครับ
กับเลข3
8กับ3
3เนี่ยคือสัญชาตญาณดิบการต่อสู้การเอาตัวรอด
ครับ
ความกล้าแสดงออก3คือผลรวมของความคิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วออกมาเป็นการกระทำซึ่งต้นตอมาจากไหนเลข3คือดาวอังคารนะ
อืม ครับอาจารย์
คือกล้าที่จะไปลวนลามอาจารย์แบงค์
อ่าฮะ กล้าเข้าหาอะไรประมาณนั้น
ผู้หญิงกล้าลวนลามอาจารย์แบงค์หรืออาจารย์แบงค์กล้าลวนลามผู้หญิงเนี่ยมันมาลงท้ายด้วยเลข3คือดาวอังคารคือกล้ากระทำกระตุ้น
อ่า ครับ ดาวพระอังคาร อ่าฮะ
ให้กล้าแสดงออกไม่ว่าเลขโทรศัพท์เลขนั้นจะกระตุ้นเราหรือกระตุ้นเพศตรงข้ามกระตุ้นคนตรงข้ามก็ตามเห็นไหมครับเดี๋ยวทำไมต้องอธิบายอย่างนี้เพื่อให้เรามาร้อยเรียงอันนี้คือสอนวิชาโหราศาสตร์เลขศาสตร์เชิงลึกไปด้วยเลยนะ
ครับ อือฮึ ครับอาจารย์
ทีนี้สมองชั้นกลางล่ะที่เกี่ยวกับเรื่องจินตนาการความรักอะไรคือดาวจันทร์คือเลข 2 เลข 2เนี่ยคือความชอบฉันเกิดเห็นอย่างเงี้ยเราฉันชอบเฉยๆถ้าเลข 2คือดาวจันทร์ทำงานก็เหมือนเราชอบเฉยๆ
<laughs> เลข 2 นะฮะ อืมอืม ครับ
ดาวจันทร์ทำงานอย่างเดียวเลยพระราหูอ่อนแอพระอังคารอ่อนแอก็ไม่เกิดก็แค่แอบชอบได้ยินคำว่าแอบชอบไหม
อืมอ่าครับ
นี่แหละคือดาวจันทร์ทำงาน
อ๋อฮะ ครับ
ทีนี้พอดาวจันทร์คือสมองชั้นกลางเนี่ยชั้นในไม่กระตุ้นให้ลงมือทำมันก็เราก็มีจริยธรรมคือชั้นนอกดาวพฤหัสดาวพระพุธดาวอะไรต่างๆเฮ้ยไม่ได้นะมันจะดูไม่ดีอยู่ๆจะไปข่มขืนผู้หญิงผู้ชายบนรถเมล์ได้อย่างไรจะไปฉุดเขาได้อย่างไรเขามี
อืม อ่าฮะ
มีสามีเขามีภรรยาเห็นไหมครับเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เพราะนั้นความชอบก็แค่ชอบเห็นผู้ชายหล่อก็มองผ่านเห็นผู้หญิงสวยก็มองผ่านชอบดีนะ
อืมครับอาจารย์ อืมอืม ครับอาจารย์
สเปคเลยแต่ทีนี้ดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพระศุกร์
ดาวพระศุกร์ครับยังไงเอ่ย
ดาวพระศุกร์เป็นดาวแห่งจินตนาการความต้องการ
ครับ
นี่พอชอบแล้วดาวพระศุกร์ทำงานว่ามันต้องการครอบครองเป็นเจ้าของอยากจะได้มาฉันอยากจะมีความสุขนี่กระตุ้นเห็นไหมครับมันเริ่มจากดาวพระจันทร์คือจิตใจ
อ๋อฮะ อืม ครับอาจารย์ ครับ
เชิงลึกของหัวใจจิตใต้สำนึกก่อน
อืมครับ
กระตุ้นมาที่ดาวพระศุกร์ทำงานอยากครอบครองแต่ก็แค่อยากยังทำอะไรไม่ได้ดาวพระจันทร์กับดาวพระศุกร์ทำงานจากนั้นจึงเป็นดาวพระราหูกิเลสตัณหาละ
อ่าฮะ ครับ
ฉันจะทำยังไงดีถ้าใครที่ดาวพระราหู เขาเรียกว่าไม่ได้ส่งผลร้ายไม่ได้ส่งผลรุนแรงก็จะจบอยู่แค่ตรงนี้
อือฮึ ครับ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ดีหรอกเขามีอย่างงู้นแล้วอย่างนี้แล้วหรือไม่กล้าหรอกมันอายนะมันอะไรนะแต่ถ้าพระราหูทำงานเต็มที่ก็โอเคอาจจะคิดจินตนาการมากมายว่าจะทำอย่างงู้จะทำอย่างนี้แต่ผลสุดท้ายแล้วลงมือทำเนี่ยคือพระอังคารไม่เกิดก็ไม่ได้ลงมือทำอะไร
อืม ครับ ครับ อ๋อ
เพราะว่าเราใช้ศีลมาครอบเห็นไหมครับเรามีสมองชั้นนอกเราใช้ศีลมาครอบคือศีลข้อที่3 กาเมสุมิจฉาจาราถ้าเรามีภรรยาอยู่แล้วมีสามีอยู่แล้วเราก็จะไม่ทำ
ครับอาจารย์ อือฮึ ครับ
ถ้าเราเอาศีลมาครอบเนี่ยคือจิตใจเราคิดแต่การลงมือไม่มีมาครอบอังคารคือตัวการกระทำ
อ๋อ ครับอาจารย์
แต่ถ้าการกระทำ active
อ่าฮะ
take action ออกมาแล้วนั่นหมายความว่าเรียบร้อยเลยพระจันทร์พระศุกร์พระราหูพระอังคารคือเลข2เลข6เลข8เลข3เห็นไหมครับ
ครับ ครับ
เพราะนั้นเนี่ยทำไมต้องพูดยืดยาวอย่างนี้ให้เราเรียนรู้ถึงแก่นลึกจะทำพริกจะทำแกงเขียวหวานเนี่ยผมสอนให้เราเห็นภาพกว้างๆแต่ว่าลึกๆแต่ว่าเป็นลึกแบบไม่ละเอียดนะ
ครับอาจารย์
ถึงการปั่นพริกแกงการปลูกต้นพริกแกงเลยนี่คือการวิเคราะห์ที่เอามาทำเลขไม่ว่าจะเป็นที่เขาบอกเลขน้ำมันพายเลขมังกรเลขนู้นเลขนี้อะไรต่างๆมันคือการตั้งชื่อแต่จริงๆแล้วมันมาจาก
ครับ อืม อือฮึ
ความเข้าใจในเรื่องตรงนี้ต่างหาก
อืมครับ
นะครับ ทีนี้ เราก็จึงนำเลขมาผสมกันถ้าเราอยากต้องการให้มีเสน่ห์ขั้นต้นเนี่ยทำยังไงก็คือกระตุ้นจิตใจเพศตรงข้ามกระตุ้นจิตใจเรากระตุ้นความต้องการเขาแต่ยังไม่ถึงขั้นลงมือทำก็คือเลขอะไรครับ2662
อ่ะ ครับอาจารย์ 2662
อันนี้ก็มีเสน่ห์นะทำให้คนรู้สึกดีกับเราเรารู้สึกเขารู้สึกดีกับเราอะไรอย่างนี้นะเรารู้สึกดีกับเขาว่ากันไป2662
ครับ
6336
6336ยังไงเอ่ย
กล้ากระทำแต่ว่ายังอยู่ในลักษณะดาวพระศุกร์คืออยากจะครอบครองนะก็ไปบอกชอบเขา
ครับ
แต่ยังไม่มีพระราหูเข้ามาปนนะ
อืม ครับ
3คือการกระทำอาจจะกล้าบอกชอบสมมุติอาจารย์แบงค์ชอบอย่างเงี้ย63จะกล้าไปบอก26ไม่กล้าแค่แสดงให้รู้ไปกินข้าวกันไหมล่ะแต่ไม่พูดตรงๆ
อ่าฮะ อ่า อ่า ครับอาจารย์
เห็นไหมเขาอาจจะแสดง36 แรงกว่า3663แรงกว่า 2662ขึ้นมา
อืม ครับ
step หนึ่ง
อ่า
นะแต่ว่าแค่แสดงออกว่าให้เขารู้ว่าเราชอบเขาเขาชอบเรา
อืม 63นะครับ
3663 แต่ทีนี้ถ้าเป็น 82ล่ะ
ยังไงนี่สิอาจารย์
82เริ่มแรงขึ้นมาแล้วนะครับ
เริ่มแรงยังไงเอ่ย
แรงขึ้นมาแล้วนะครับแรงขึ้นมาคืออะไรคือเรากล้าที่จะแสดงออกด้วยจิตใจเบื้องลึกบอกแล้วว่าจันทร์ดาวสองคือจิตใจเบื้องลึกของเรา
ครับ ครับ
หรือเขาจิตใจเบื้องลึกกระตุ้
ครับ
นให้เขาชอบเรา
อืม
หลงเราหรืออะไรก็ตามเนี่ยแล้วเขากล้าแสดงออกมาเลยจากจิตใจเบื้องลึกของเขา
ครับอาจารย์
เข้าใจไหมครับเพราะนั้นเขาจะแสดงออกมานะแต่อาจจะยังไม่ได้ลงมือทำเต็มตัวนะแสดงออกด้วยพระราหูคือแสดงออกด้วยอารมณ์ความรู้สึกอาจจะแค่
ครับ
อ่อยๆเราอาจจะแค่รู้สึกว่าแบบทำให้ดูเปิดขาอ่อนเปิดอะไรอย่างนี้
อืม อ่าครับ
เข้าใจไหมครับแต่ยังไม่ได้แสดงออกเต็มตัวนี่ก็คือเลขเสน่ห์เลข1 8 2 2 8นะแต่ยังมีเชิงอยู่แต่ทีนี้ถ้าเป็น2
8228
3 3 2ล่ะ
อ่ายังไงเอ่ย
เป็นเสน่ห์ค่อนข้างแรงและไม่สนใจไม่มีการกลั่นกรองคือหมายความว่าอะไรจิตใจคิดอย่างไรแสดงออกมาอย่างนั้นถ้าเราใช้เลข 2332ก็จะกระตุ้นให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกชอบเราแล้วก็อาจจะแสดงออกกับเราแต่ไม่รู้นะว่าผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรจะแค่ความสัมพันธ์ชั่วคราวหรือแค่ชอบแค่อะไรเสร็จแล้วพอห่างจากเลขศาสตร์เลขนี้ไปก็เหมือนเดิมนะ
ครับ อืม ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
แต่2332เนี่ยมีผลอะไรครับมีผลเกี่ยวกับเรื่องระบบช่องท้องของทางผู้ชายผู้หญิงประจำเดือนมาไม่ปกติมีซีสต์ต้องผ่าตัดระบบเลือด
ครับ
8228ก็เช่นเดียวกันนะครับ
อืม
ระบบตรงนี้ไม่ดีเพราะว่าเลข2โดนทำลายด้วยเลข3หรือเลข8เห็นไหมครับแต่ส่งผลดีเรื่องอะไรมีเสน่ห์อย่างรุนแรง8228 2332นะครับแล้วมีอีกเลขหนึ่ง 8668กระตุ้นโอ้โหเป็นเลข
ครับอาจารย์
ยั่วให้ลุ่มหลงมัวเมาจริงๆไม่พูดถึงเงินนะเงินก็หาเงินเก่งแต่ก็ใช้เงินเก่งมีเสน่ห์ค่อนข้างแรงนะครับแต่ถ้าทีนี้ถ้าเราอยากให้แบบออกผลแรงๆเป็นไงครับต้องมีเลขทั้ง4ตัวถูกไหม
อืม ครับ ครับอาจารย์
เราก็จับมาร้อยเรียงกันถ้าจะแรงที่สุดคือ6823
6823
นี่กระตุ้นทั้งจิตใจ กิเลสตัณหาไปอยู่ตรงกลางระหว่างจิตใจกับความชอบความอยากครอบครองและปิดท้ายด้วยการแสดงออกมาเห็นไหมครับเพราะนั้นเลขพวกกลุ่มเราเนี้ยจึงเป็นเลขที่ค่อนข้างแรงถ้าจะให้เบาหน่อยก็คือ 8362 จะกล้าแสดงออกแต่ก็ยังมียับยั้งชั่งใจอยู่บ้างนะครับ
ครับ อ่าฮะ อืม ครับอาจารย์ มีเชิงบ้างใช่ไหมอาจารย์
นี่ใช่นี่แหละคือเลขกลุ่มเสน่ห์ทั้งหลายที่เขาใช้กันไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
8228 2332 8668นะ 2662 3663นี่เห็นไหมครับทีนี้เนี่ยก็ให้เรารู้ไว้ว่าบางครั้งบางทีเนี่ยเลขกลุ่มพวกนี้มันมีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ควรระวังโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับบางครั้งบางทีอะไรที่มันแรงอ่ะ
อืม ครับ ครับ อือฮึ
มันเหมือนเขาเรียกว่า
ครับ
ผงชูรส มันทำให้ลิ้นเราชานึกว่าอร่อยนึกว่าดีแล้วผลสุดท้ายมันยั่งยืนไหม
ไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่
ไม่ค่อยยั่งยืนใช่ไหม
ครับอาจารย์
นี่แหละเพราะนั้นเลขที่ผมไม่แนะนำให้ใช้หรือจะใช้แค่ชั่วคราวเท่านั้นคือพวกตระกูล 8228 2332 8668 พวกนี้นะครับถ้าจะใช้
อืมครับอาจารย์
2662 3663 โอเคอยู่
ครับ
หรือจะเสริมให้รักด้วยปัญญาก็คือ 6556 แต่หลายๆคนทนไม่ได้เลขมันไม่แรงพอ
ครับอาจารย์
ถูกไหมหรือ 6446 ก็ยังดีเป็นเลขคู่ธาตุน้ำ
อืมครับ
ถูกไหมครับให้ อยู่ยั่งยืนเป็นครอบครัวเดียวกัน ถ้า 2662 บางครั้งบางทีอยู่กันไปนานๆมันจะเน้นเรื่องความรู้สึกมากกว่าเหตุผลมันจะทำให้มีปัญหางงงแงงแงงกันได้แต่ถามว่าดีไหมดี 2662เพียงแต่ต้องมีเลขอื่นๆที่กำกับไว้คือการออกแบบเลขโทรศัพท์เนี่ยครับอาจารย์แบงค์มันก็เหมือนกับการทำส่วนผสมของอาหารนะถ้าเราจะหวานอย่างเดียวเลยคือมีเลข6อย่างเดียวเลยมันก็คือกินน้ำตาล
อืม ครับ ครับอาจารย์
ถ้าเราเริ่มอยากจะมีอะไรผสมผสานให้ดีเราก็ต้องเอาเลขแต่ละเลขเนี่ยมาทำให้กลมกล่อม
<laughs> ครับ อ
ให้มันพอืดีอะไรมากเกินไปก็ย่อมมีผลเสีย
ม ครับอาจารย์
ถูกไหมพริกเนี่ย กินกำลังดีก็อร่อยเผ็ดจัดจ้านพอกินมากเกินไปมันเผ็ดจนขมถูกไหม
ครับเริ่มไม่อร่อยละ
เพราะฉะนั้นมันเริ่มไม่อร่อยละ
ครับ
เนี่ยมันต้องกลมกล่อมในเรื่องของการออกแบบเรื่องเกี่ยวกับเลขคศาสตร์นะครับแต่การที่จะมาบอกว่าเลขเนี้ยเสริมเกี่ยวกับเรื่องความรัก เต็มๆเนี่ยอันเนี้ยวันนี้เราก็มาสื่อสารให้ท่านได้รู้แบบสั้นๆง่ายๆรวมทั้ง
อืมครับอาจารย์
หลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องความรักยิ่งท่านมีปัญหาเรื่องความรักมีกรรมเรื่องความรักใครที่มีกรรมเรื่องความรักเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาบอกทางโหราศาสตร์ด้วยว่า
ครับ ครับอาจารย์
เป็นอย่างไรคนที่มีดาวพระศุกร์กับพระเสาร์เล็งกันในดวงชะตาโดยเฉพาะเล็งกันระหว่างภพปัตตนิกับภพของตนุ
อ่า ตนุกับปัตตนิเลงการ
นี่เล็งกันหรือกุมกัน
ครับ
6 กับ 7ศุกร์กับเสาร์กุมกันในภพ ในภพตนุหรือภพปัตตนินี่ข้อที่1แล้วนะ
ครับอาจารย์
คือ 6 กับ 7เนี่ยทั้งเล็งกันทั้งกุมกันจะอยู่ตรงไหนก็ได้จริงๆนะ
อ่า
แต่ว่าถ้าอยู่ตรงภพปัตตนิอยู่ตรงภพ ตนุเนี่ยมีผลเยอะหรืออยู่ในภพือริมรณะวินาศเนี่ยก็ได้เจอกันแล้วก็ต้องแยกทางกันอะไรต่างๆนะอีกประการหนึ่งคือมีดาวมฤตยูกุมลัคนาเล็งลัคนาคืออยู่ภพปัตตนิกับภพตนุ
อ ม ครับ อ
นี่ก็อีกหืนึ่งกรรมในเรื่องของความรักพวกนี้เนี่ยมีตำหนิมาแต่อดีตชาติผิดศีลเรื่องกาเมสุมิจฉามาในอดีตชาติเคยให้สัจจะสัญญาสาบานมาตั้งแต่อดีตชาติซึ่งหลายๆดวงเนี่ย
ม ครับ อ๋อ
ผมเจอเยอะมากอาจารย์แบงค์เจอแล้วเป็นไหมในการพยากรณ์ดวงชะตา
ครับอาจารย์ เหมือนกันเลยทุกครั้งถ้าเกิดเจอพูดไปนี่ส่วนมากจะตรง
เนี่ย ส่วนมากจะตรงอยู่แล้วเพราะว่าจักรวาลคือสมุดจดบันทึกกรรมดวงดาวคือหมึกคือ
ครับ
อักษรที่เขียนร้อยเรียงมาว่าอดีตกรรมเราเนี่ยได้ทำกรรมอะไรมาบ้าง
ครับอาจารย์
ส่วนใหญ่จะมีเจ้ากรรมนายเวรตามมาโดยตลอดนะครับพวกนี้เดี๋ยวเราจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการถอนกรรมในเรื่องความรักเนี่ยต่างหาก
อื ม ครับ
ด้วยวิธีการถอนเมล็ดพันธุ์กรรมออกมาเป็นการประนอมหนี้กรรมเป็นการบรรเทากรรมเป็นการแก้ที่หยั่งลึกลงไปนะครับโดยที่ ใช้ได้ผลที่สุด
ครับอาจารย์
นะเดี๋ยวเราทำตรงนั้นส่วนตรงนี้ถามว่าถ้าใครเปลี่ยนเบอร์แล้วมันยังได้ผลช้ายังทำแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องความรักมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเสริมอะไรได้บ้างนะ
อืม นั่นสิอาจารย์
เสริมอะไรได้บ้างการทำบุญในการเสริมเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
หนึ่งเลยเรื่องความรักเราก็ทำบุญให้คนที่ขาดความรักสิครับ
อ่า ครับ
เด็กๆที่ถูกคุณพ่อคุณแม่ทอดทิ้งเด็กกำพร้าขาดความรักไหมครับอาจารย์แบงค์
ขาดความรักอาจารย์
งั้นเราไปทำบุญให้เขาเหล่านี้ดีไหม
อืม
ไม่จำเป็นต้องใช้เงินอย่างเดียวไปอ่านนิทานไปร่วมทำกิจกรรมกับเขาได้ไหม
ครับ อืมได้ได้ฮะ
ถูกไหมครับให้ทุนการศึกษาให้เงินก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผู้ใหญ่เนี่ยที่โดนลูกหลานทอดทิ้งคนชราบ้านพักคนชราบางทีทอดทิ้งแล้วไม่ส่งเงินด้วยนะคือทิ้งเลยไปทิ้งไว้ที่นั่นเลยนะครับก็มีน่าเห็นใจมากนะครับ
ครับ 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 อ่าฮะ
เราก็ไปทำบุญให้กับท่านได้ไหมถูกไหมครับ
อืม
นี่แหละเป็นการบรรเทากรรมความรักเบื้องต้นน้องหมาน้องแมวถูกเจ้าของทอดทิ้งหมาแมวจรจัดคนที่เขาไม่มีที่ไปไร้บ้านขาดมิตร
ครับอาจารย์
นี่เหล่านี้คือการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องความรักทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการถวายแสงสว่างคู่ของคู่
อืม ครับ
ให้กับพระนี่ก็ได้เทียนพรรษาคู่ต่างๆนานาเหล่านี้นะครับนี่ก็เป็นการเสริม
ทำบุญเสริมดวงเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
อ้าวแล้วถ้าเกิดอยากจะในมุมของวัตถุมงคลล่ะอาจารย์
ในมุมของวัตถุมงคลนะครับเราก็ได้ทำพิธีพิธีกรรมเราก็มีพิธีอาบน้ำแสงจันทร์เสริมดวงชะตาในเรื่องความรักแต่ต้องทำบุญก่อนนะ
ครับ อ่า ครับอาจารย์
อย่างที่ผมบอกไปทำบุญในเรื่องเหล่านี้ด้วยประกอบกันแล้วก็ใช้น้ำหอมมนตานาคราช
อืม ครับ
พร้อมกับมาร่วมพิธีอาบน้ำแสงจันทร์ถ้ามาไม่ได้ก็
อ่า อันนี้เป็นน้ำหอมมนตานาคราชของเรา
ใช่อันนี้คือการเคี่ยวของ
ครับ
ว่านทั้ง108ชนิดที่เป็นมหามงคลในเรื่องของเมตตามหานิยมเสน่ห์นะครับน้ำหอมมนตานาคราช
ครับ อืม อันนี้ผ่านพิธีมาหลายพิธีมากอาจารย์
ผ่านหลายพิธีแล้วก็แต่ละพิธีเราต้องเลือกคัดเฟ้นเลิกชัยอย่างดีเลย
ครับผม
นอกจากพระจันทร์เต็มดวงแล้วไม่ใช่ทำได้ทุกครั้งที่พระจันทร์เต็มดวงต้องดูว่าเลิกนั้นพระจันทร์เป็นมหาจักรมหาอุดเทวีโชคราชาโชคหรือเปล่าพระจันทร์เป็นนิดเป็นประทำแล้วเนี่ยพระจันทร์เต็มดวงที่เป็นนิดเป็นประทำแล้วกลับเกิดโทษเกิดผลที่ไม่ดี
อืม ครับ
เห็นไหมครับรวมทั้ง ลูกสวาทมหาเสน่ห์
อ่าลูกสวัสดแบบนี้เลยอาจารย์
ครับ นี่ลูกสวัสดมหาเสน่ห์นะครับอันนี้ก็ต้องมีการคัดสรรว่าลูกสวัสดลูกเหล่านี้จะต้องลอยน้ำได้
นี่ ครับ
ลูกไหนลอยน้ำไม่ได้ใช้ไม่ได้ แช่ในน้ำมันว่านที่มีว่านเกี่ยวกับด้านเมตตามหานิยมด้านเสน่ห์โดยตรงอันนี้ก็ช่วยเสริมดวงเรื่องความรักทั้งคนที่มีคู่แล้วไม่มีคู่
อืม ครับอาจารย์
นี่ก็เป็นของมงคลที่สามารถ บูชาได้นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามา
อ่า ครับอาจารย์
เนาะ
นะฮะ
ครับก็ครับมี
จริงๆอีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง
สีผึ้งด้วยไหมอาจารย์ช่วยได้ไหม
สีผึ้งเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของคำพูดได้ครับในเรื่องของคำพูดให้เจรจาคุยแล้วเกิดเมตตามหานิยมเกิดเสน่ห์ทางด้านคำพูดนะครับสีผึ้งของเราก็บรรจุธาตุกายสิทธิ์จะแตกต่างจากสีผึ้ง
อ๋อ อืม จะเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่ตลับสวยมากนะครับเป็นตลับเงิน
ทั่วไป น้ำมันก็คือเป็นน้ำมันว่าน 108เนี่ย นะครับที่ใช้เคี่ยวนะครับใช้เคี่ยวสีผึ้งนี้โดยเฉพาะน้ำมันใช้น้ำมันมะพร้าวแบบฟู้ดเกตใช้น้ำมันงาดำใช้น้ำมันจันเกสร9กลิ่นใช้ของดีทั้งหมดในพิธีกรรมถ้าใครมาก็จะได้เห็นอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม ครับผม
จะไม่คือจริงๆเราทำไว้สำหรับลูกศิษย์ของเรานั่นแหละสีผึ้งตัวนี้นะครับจริงๆไม่ได้เน้นจำหน่ายอะไรเท่าไหร่แต่ถ้าใครอยากจะแบ่งบูชาก็เชิญนะครับอย่างเช่นน้ำหอมเนี่ยก็คือในกลุ่มเนาะเราก็จะแบ่งบูชาบางส่วนแต่มันไม่ได้ทำเยอะเพราะว่าในการทำแต่ละครั้งเนี่ยได้จำนวนประกอบพิธีแต่ละครั้งได้จำนวนจำกัดในการเคี่ยวเพราะว่าหม้อที่ต้องใช้เคี่ยวต้องเป็นหม้อดินต้องใช้ฟืนไม้มงคล9ชนิด
ครับ ครับ อือฮึ ครับอาจารย์
ต้องเคี่ยวเฉพาะในคืนวันเพ็ญซึ่งปีหนึ่งเนี่ยคืนวันเพ็ญที่ฤกษ์ชัยอย่างเงี้ยก็มีไม่เกิน5ฤกษ์อย่างเยอะ
ครับ
ถูกไหมครับรวมทั้งว่าน108กว่าจะหามาได้เนี่ยค่อนข้างยากลำบากถูกไหมแล้วก็ต้องจัดพิธีบวงสรวงเต็มๆอีกต่างหากนะครับตรงนี้ก็คือเอามาแชร์แล้วกันนอกจากเรื่องตัวเลขแถมในช่วงท้ายประมาณนี้แล้วกันนะครับ
ครับผม โอ้ ครับผมโอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของนะครับ
โอเค เลขเสน่ห์เสริมรักจัดเต็ม
ไม่ใช่ เลขเสน่ห์ ประมาณนี้เนาะอาจารย์
ใช่ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ประมาณนี้ครับประมาณนี้เดี๋ยวคลิปจะยาวจนเกินไป
ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ
สำหรับตอนนี้นะครับผมจะมาให้ข่าวประชาสัมพันธ์สำหรับทุกๆท่านในช่วงจังหวะเวลาแบบนี้ในการที่เดินทางมาเรียนโหราศาสตร์ในการที่ท่านอยากจะรู้ดวงชะตาชีวิตต้องไปให้นักพยากรณ์ให้หมอดูให้โหรพยากรณ์ดวงชะตาให้ท่านบางครั้งบางคนบอกโอ้ทางโทรศัพท์ไม่ค่อยถนัดอยากจะเจอหน้าเจอตัวมันหาโอกาสยากในช่วงเวลาโควิดแบบนี้บางคนต้อง work from home เพราะนั้นผมจึงคิดออกมากับทีมงานว่าเราจะเปิดคลาสออนไลน์ให้ท่านเรียนได้ทุกที่เรียนทางโทรศัพท์มือถือเรียนทางคอมพิวเตอร์อยากจะเรียนตอนไหนเรียนซ้ำจำไม่ได้กลับมาเรียนได้อีกเป็นคลาสออนไลน์โดยเรามีทีมงานมืออาชีพในการจัดคลาสนี้ขึ้นมาใครที่อยากจะเรียนรู้ดวงชะตาของตัวเองดูดวงตัวเองได้ตลอดเวลาดูดวงคนรอบข้างเสริมในเรื่องของการแก้ไขดวงชะตาการทำบุญกุศลแบบง่ายๆเพราะนั้นคลาสนี้หลายๆท่านเนี่ยรอคอยอยู่ด้วยหลายๆท่านบอกว่าเมื่อไหร่อาจารย์จะทำสักทีหลายๆท่านบอกว่ารอมานานมากแล้วนี่แหละครับถึงเวลาแล้วที่เราจะเปิดคลาสออนไลน์ให้ทุกท่านได้สามารถพยากรณ์ดวงชะตาตัวเองพยากรณ์ดวงชะตาผู้อื่นพยากรณ์ดวงชะตาธุรกิจของท่านวาง business planning วาง marketing plan ให้กับ product ให้กับสินค้าให้กับบริษัทรวมทั้งการวิเคราะห์จำแนกเลือกคนเข้าทำงานบริษัทร่วมหุ้นหรือการดูดวงให้กับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากหรือแม้กระทั่งท่านจะพัฒนา นำไปเป็นอาชีพก็สามารถทำได้เลยนะครับในคลาสนี้เป็นคลาสโหราศาสตร์ไทยภาคราศีจักรภาคพื้นฐานแต่เป็นโหราศาสตร์ไทยประยุกต์หลังจากคลาสนี้แล้วเราก็จะค่อยๆทำ step ทำบันไดขึ้นไปเป็นภาคระดับกลางเป็นภาคชั้นสูงต่อไปเรื่อยๆขอให้ทุกท่านที่รอคอยอยู่หรือทุกท่านที่อยากจะเรียนโหราศาสตร์และไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรคลาสนี้เป็นคลาสที่เหมาะสมมากนะครับหลังจากท่านได้เรียนในคลาสนี้แล้วเราจะมีกลุ่มไลน์ให้ท่านสอบถามในเรื่องของเนื้อหาที่ไม่เข้าใจเราจะมีผู้ชำนาญการหรือผู้ช่วยผมเนี่ยแหละในการตอบคำถามให้ท่านหลังการเรียนด้วยขอให้ทุกท่านนะครับมาร่วมเรียนมาร่วมศึกษาโหราศาสตร์ในยุคใหม่กับผมอาจารย์ซันและชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชด้วยกันนะครับสำหรับหลายท่านที่จะถามเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเรียนผมเข้าใจครับในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ช่วงโควิดช่วงอะไรก็ตามจริงๆแล้วนี่มันมีการกำหนดกติกาการเรียนค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมามากมายนะครับผมก็คุยกับทีมงานเรียบร้อยแล้วเพิ่งคุยกันสดๆเมื่อกี้นี้เลยราคาปกติลองถามศิษย์เก่าผมได้เลยก็คือการเรียนออนไลน์เนี่ยอยู่ในราคา 4,500 บาทนะครับท่านจะได้เรียนจุใจเต็มที่ดูแล้วดูอีกได้เลยแต่ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้จริงๆแล้วผมอยากจะให้ทุกๆท่านได้เรียนกันเยอะๆเพราะนั้นในช่วงจังหวะเวลาแบบนี้ผมจึงมีราคาพิเศษให้กับท่านในราคา 2,999 บาทท่านสามารถลงทะเบียนเรียนแล้วสามารถเรียนรู้ทุกอย่างภายในคลิปนี้ได้เลยท่านอยากจะพยากรณ์ดวงชะตาประเทศชาติอยากจะพยากรณ์ดวงชะตาตัวเองอยากจะรู้การประกอบธุรกิจอะไรต่างๆไม่ใช่แค่ท่านดูคลิปแล้วจบเราจะมีการมาพูดคุยกันเราจะมีการดึงเข้ารายกลุ่มรายชมรมเราจะมีการนัดการไหว้ครูเพื่อให้ท่านได้ประสิทธิกับครูบาอาจารย์จริงๆกันด้วยเพราะนั้นตรงนี้เองเป็นราคาที่พิเศษอย่างยิ่งราคา 2,900 บาทท่านสามารถที่จะลงทะเบียนเรียนได้เลยในวันนี้เราจะไปเริ่มพร้อมๆกันในคลาสเรียนในวันที่1กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นฤกษ์ดีเราจะเริ่มเรียนกันวันนั้นวันที่1กุมภาพันธ์แต่สำหรับทุกๆท่านที่บอกว่าถ้าอยากได้มากกว่านี้ล่ะอาจารย์อยากให้ช่วยมากกว่านี้ล่ะผมก็คุยกับทีมงานละคุยกับฝ่ายที่เตรียมข้อมูลเตรียมงานทุกอย่างแล้วโอเคเราทุบกันแบบสุดๆเลยถ้าท่านจองเรียนหรือว่าท่านลงทะเบียนก่อนวันที่1กุมภาพันธ์เราจะมีราคาแบบพิเศษให้ท่านแต่ก่อน1กุมภาพันธ์เท่านั้นนะครับถ้าท่านมาเจอคลิปนี้หลัง1กุมภาพันธ์ห้ามโกรธกันนะครับเพราะเนี่ยผมเพิ่งคุยเนี่ยอยู่หลังไมค์กันหมดเลยว่าจริงๆบอกว่าไม่ควรแต่ว่าโอเคเราอ้างสถานการณ์เพื่อให้ทุกคนได้ผลประโยชน์ตรงนี้แล้ววิชาก็ไม่เสียด้วยเพราะจริงๆมันมีค่าวิชาไม่อยากให้ทุกคนดูถูกวิชาจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องค่าเรียนไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้ามันถูกเกินไปคนดูถูกวิชาเนี่ยมันก็ไม่ดีถึงครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดให้ผมมานะครับแต่ว่าในช่วงนี้เราบอกแล้วว่าให้ถึง1กุมภาพันธ์และถือโอกาสในช่วงที่สภาวะเศรษฐกิจในช่วงที่มีปัญหาโควิดเข้ามาเท่านั้นจะเป็นราคาพิเศษที่สุดเพียง 1,999 บาทเท่านั้น อันนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นของโควิดเท่านั้นที่เราจะพอให้อะไรกับสังคมได้บ้าง ให้อะไรกับกัลยาณมิตรของเราผู้ติดตามแฟนเพจไม่ว่าจะเป็นFacebook YouTube ทั้งหมดเนี่ยนะครับแต่ขออย่างเดียวว่าก่อน1 กุมภาเท่านั้นนะครับขอบคุณมากครับ